เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy F04 ในราคา 3,000 บาทเท่านั้น กับแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว มีฟีเจอร์เพิ่มเติมในเรื่องของ RAM ด้วย และหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.5 นิ้วกันเลยทีเดียว ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที ล่าสุดนี้ครับ ทาง Samsung ประเทศอินเดียหรือในต่างประเทศเนี่ยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องเล็กสุดๆเลยของ Samsung ในตระกูล Galaxy F Series ในชื่อว่า Samsung Galaxy F04 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ภายใต้สโลแกนของเขาคือ F4 Fast นะครับ พร้อมกับการดีไซน์ที่ดูสวยแล้วก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้น Samsung Galaxy F04 นั้นจะมีจุดเด่นในเรื่องของ RAM ครับที่ให้มาถึง4 กิกรองรับฟีเจอร์ RAM Plus ด้วยสำหรับการเพิ่ม RAM เสมือนได้สูงมากขึ้นถึง4 กิกคือ RAM มาเดิมมามี 4 แล้วก็มี RAM เสมือนอีก 4 ก็รวมกันเป็น 8 เลยทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมในดีไซน์สวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลย ด้วยฝาหลังนะครับ เป็นแบบ Stylus Glass Design นะครับที่มีการ ป้องกันการเกิดรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าจับแตะเครื่องนานๆ มือมันๆ จับแตะยังไงเนี่ยรอยนิ้วมือก็ติดยากมากขึ้น พร้อมกับติดตั้งกล้องหลังนะครับ เป็นแบบ AI Dual Camera คือกล้องหลังให้มา 2 ตัวด้วยกัน โดยกล้องตัวแรกนั้นเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องตัวที่ 2 ที่แถมมาให้นะครับ ก็คือ 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ดูจากสเปคกล้องแล้วเนี่ยส่วนตัวนะครับคิดว่าไม่มีเลนส์ ultra wide แน่นอนเลยนะ ก็อาจจะเป็นแบบ มุมธรรมดาเป็น main หลัก แล้วก็กล้องแบบซูมใกล้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณ
6 hours later.
นั้นนะครับ เจ้าตัว Samsung Galaxy F04 มีให้เลือกที่ใช้ชิปเซตนะครับ ไม่ได้มีให้เลือกแต่มีชิปเซตที่ใช้ก็คือ MediaTek Helio P35 มาพร้อมกับ RAM นะครับ 64 กิกและสามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB โดยมีแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยนะครับ และมีเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วอย่างที่เราเกริ่นไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วถึง 15 วัตต์ มีระบบปฏิบัติการ Android ในเวอร์ชัน12 นะครับ พร้อมกับการการันตี OS Update Version เนี่ย 2 ปีเลยทีเดียว รวมถึงมีหน้าจอไร้ขอบนะครับแบบ Infinity V Display ขนาด 6.5 นิ้ว ให้ความคมชัดนะครับ เป็นแบบ HD Plus และจะมีกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล รองรับการสแกนใบหน้านะครับ รวมถึงการปลดล็อกด้วยหน้าจอได้ด้วยนะครับ แบบเอามือปัดแล้วก็ปลดล็อกหน้าจออะไรอย่างนั้นนะ Samsung Galaxy F ตัวนี้นะครับเขาจะมีให้เลือก 2 สีมาตรฐานเลยได้แก่สีม่วงครับที่เรียกว่า Just Purple นะแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวครับที่เรียกว่า Opera Green โดยตัวนี้นะครับจะมีเริ่มวางขายนะครับที่ต่างประเทศก็คืออินเดียนั่นแหละจะอยู่ที่วันที่ 12 มกราคมก็ผ่านมาแล้วเนาะที่อินเดียอยู่ที่ประมาณ 7,499 รูปีนะครับหรือประมาณ 3,000 บาท ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจหลายๆคนฟังข่าวมาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนี่แต่มันอาจจะเป็น guideline คร่าวๆก็ได้มาว่ารุ่นเนี่ยอาจจะถูกนำเข้ามาในประเทศไทยแต่อาจจะใช้ชื่อในเวอร์ชันอื่นด้วยหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ดีแหละที่ Samsung ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือในราคาที่เข้าถึง ได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับและสเปคโดยรวมก็ค่อนข้างดีด้วยชิปเซ็ตก็เป็น MediaTek นู่นนี่นั่นนะเพิ่มเมมได้ด้วยบางคนนะครับเมมที่ให้มา 64 กิกเอาไม่พอบันทึกภาพบันทึกเพลงไม่พอละเขาเพิ่มเมมได้ด้วยมากถึง1 เทราไบต์ก็ถือว่าดีมาก Android เป็นเวอร์ชันใหม่แถมยังรองรับการอัปเกรดด้วยนะครับโดยรวมค่อนข้างดีเลยหน้าจอก็ใหญ่กำลังดีเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นนะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ว่ารุ่นนี้ดีนะโดยรวมแล้วโอเคคุ้มค่าคุ้มราคาก็เมนต์บอกกันได้นะครับหรือบางคนอยากได้จริงๆถ้า Samsung ทำมือถือรุ่นเนี้ยเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้ได้เนี่ยในราคาแบบเนี้ยก็น่าสนใจมากเลยนะส่วนตัวคิดว่าถ้ามือถือรุ่นนี้มีเลนส์ Ultra Wide ในราคาเนี่ยก็คงแบบคุ้มมากๆเลยนะอะไรประมาณนั้นก็คือคิดไปอย่างนั้นแหละแต่ต้นทุนเขาก็สูงขึ้นนะเนาะตามค่าแรงหรือว่าค่าน้ำมันต่างๆชิปเซตต่างๆที่แพงขึ้นทำให้มือถือรุ่นนี้มันไม่สามารถที่จะแบบมีเลนส์ Ultra Wide ได้นะในราคานี้หรือเปล่านะประมาณนั้นนะครับนั่นก็เป็นความเห็นส่วนตัวที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ละกันคิดเห็นยังไงมิ้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับบาย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย